ครับสวัสดีครับสวัสดียินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ต่อตำรถไถนะครับผม อยู่กับหน้างานใหม่นะครับผม อ้าวอ้าว รถสีเขียวมาแต่ไสอีกพี่น้องประธานนี่ โอ้ โอ้โห แก้วนะครับผม สีเขียวก็มีพี่น้องประธาน <laughs> อยู่กับหน้างานใหม่นะครับ หลังจากไปเอาห่วยหน้างานต่อจากคลิปก่อนแล้วพี่น้องโอ้ลืมถ่ายอยู่คลิปหนึ่งนะครับผม พอดีน้องเพิ่นไถนาอยู่ใกล้ๆเนี่ยครับผม เพิ่นก็เลยขอให้เพิ่นมาลองให้เบิ่งนะครับผม ผมก็บ่เคยเห็นรถสีเขียวจักเทื่อพี่น้อง หายากอยู่นะครับผม โอ้ มานิ่มๆพี่น้อง จอนเดียนะครับผม โอ้โหโอ้ ห้าศูนย์เจ็ดห้า อี นะครับผม โอ้ ตัวนี้ได้ยินว่าเทอร์โบป่ะครับ เจ็ดห้า อี เทอร์โบสามสูบนะครับผม ไปนิ่มๆครับ เทอร์โบคือกันนะครับนี่ ใบมีดบ่สูงปานใดนะครับผม โอ้ ไปนิ่มๆนะครับผม ให้เพิ่นมาลองให้เบิ่งพี่น้องผมบ่เคยเห็นจักเทื่อนะครับผม แต่หน้างานผมนะครับผม โอ้ โอ้เสียงบ่ลาเลยพี่น้อง แต่ก็บ่เร็วดอกครับไปนิ่มๆนะครับ ใบมีดบ่อยากสูงปานใดนะครับผม บ่เร็วครับ น่าจะมีเกียร์เร็วกว่านี้อยู่นะครับผมก็บ่บ่เคย เลยให้น้องเพิ่นลองให้เบิ่งนะครับผม บ่า คือเป็นตาแห้งเลยพี่น้อง โอ้ ดินทรายครับม้วนดินทรายมาแล้วพี่น้อง โอ้ บ้า เข้าท่าครับเข้าท่าเนี่ย ถมขนมกันแล้วว่าเนี่ย โอ้ ถมขนมไม่ลีพี่น้อง <laughs> โอ้ เอาขนมวางไว้เพิ่นดูดดินดมพอดีครับ <laughs> บ้า ครั้งแรกแล้วครับที่จะเห็นสีเขียวในช่องนะครับผม บ้า โอ้ อัดกองอีกพี่น้อง โอ้กำลังรถนี่เหลือๆเลยครับผม เสียงนี่บ่ลาเลยนะครับผม นิ่มๆแต่ทรงพลังนะครับพี่น้อง โอ้เสียงบ่มีลาเลยพี่น้อง อัดกองก็ได้นะครับผม เกียวอยู่ครับเกียวเกียวแนวนี้ ห้าศูนย์เจ็ดห้า อี นะครับ ตัวเจ็ดหก อี จังสี่สูบด้วยนะครับผม ก็บ่ค่อยมีความรู้ปานใดนะครับ ทางสีเขียว แถวบ้านผมก็หาเบิ่งยากอยู่นะครับผม โอ้โห หอบมาอีกแล้วครับผม บ้า น้องเพิ่นมาไถนาเพิ่นอยู่นี่นะครับผม ก็เลยอ้อนวอนให้เพิ่นดันดินให้เบิ่งนะครับ โอ้ โอ้ ข้างบนนี่เสริม ใบมีดพร้อมนะครับข้างบนนี่โอ้ ได้การครับ อันน่าจะมีเกียร์เร็วกว่านี้อยู่นะครับผม ผมก็บ่ฮู้คือกันบ่เคยลองขับเบิ่งจักเทื่อนะครับผม เกิดได้ง่ายมากก็ขับแต่สีส้มนะพี่น้องสามคันนะครับคันที่สามนั่นของผม เบิ่งเบิ่งครับ เพิ่นมาไถนาเพิ่นอยู่นี่นะครับผม ก็เลยให้น้องเพิ่นลองให้เบิ่งนะครับผมว่าซั่น น้องเพิ่นก็จัดให้นะครับผม โอ้ อือ ได้การได้การครับ นิ่มดีอีหลีเลยครับพี่น้อง รถ เสียงบ่มีหรอกครับจะอยู่ดินไปลุยๆไปเลยนะครับผม มันแต่แห้งดีของเพิ่นอยู่นะครับผม โอ้ได้การครับคันแนวนี้ มาอีกแล้วครับผม โอ้ อือ เบิ่งเบิ่งอัดกองนะครับ โอ้ โอ้ยกำลังบ่ตกเลยพี่น้อง อื้ออ่อนคือกันครับ <laughs> บาดสิเบิดก็เบิดเอาดื้อๆ <laughs> โอ้ ได้การครับได้การ แต่ว่าแถวบ้านผมก็บ่ค่อยนิยมปานปานใดนะครับ สีเขียว อาจจะเป็นนิยมเป็นบางโซนนะครับ อยู่แถวนี้มีแต่สีส้มนะครับ ขายดีแฮงนะครับผม โอ้ได้การอยู่นะครับผม เบิ่งติพี่น้อง เป็นตาแฮงดีนะครับผม เออ น่าจะเจ็ดสิบห้าแรงนะครับตัวนี้ โอ้ งานหลงครับงานหลงตัวนี้ มื้ออื่นสิได้เมียนกอไผ่ลงนะครับ อันนี้เอากอขามก็ยังลงนะครับ ให้น้องเพิ่นมาลองให้เบิ่งซื่อๆนะครับผม แต่ว่าก็บ่บ่ได้เฮ็ดกับเพิ่นนะพี่น้อง ผมเฮ็ดผู้เดียวผมนะครับผม งานหลงตอนละลานะครับผม ดินทรายแค่แน่แต่ดินทรายครับ เฮ็ดได้ตลอดกาลนะครับผม โอ้ แจ๋วครับแจ๋ว ดันง่ายนะครับ ดินทราย โอ้ มานิ่มๆครับ รอบเครื่องน่าจะบ่สูงนะครับผม โอ้ อืม หางเจ็ดนี่เป็นของซิมที่นะครับตัวนี้ แจ๋วครับแจ๋ว รถเดิมๆนะครับพี่น้อง โอ้ขนาดเดิมๆยังแห้งปานนี้นะครับผม ใบมีดบ่แน่ใจน่าจะสองเมตรสิบบ่ครับ แต่ว่าหากบ่สูงปานใดนะครับ ความสูงของเพิ่นนะครับ โอ้ ลองถ่ายคลิปซื่อๆได้หลายเติบอยู่เด้เนาะพี่น้อง <laughs> ให้เพิ่นลองให้เบิ่งนะครับผม โอ้ ก็บ่เขาว่านิ่มๆแต่ทรงพลังนะครับ เออ โอ้คันเฮ็ดงานใส่กันเบิ่งคือสิคักนะพี่น้อง ต้องดันใส่กันนะครับ แต่ว่าบ่มีผู้ถ่ายให้นะครับผม เออ ยางหน้ายางหน้ายางหลังบ่แม่นซ้ำกันกับแปดแปดบ่ครับ น่าจะซ้ำกันนะครับ เบอร์เดียวกันนะครับผม อยากขับลองเบิ่งอยู่พี่น้องแต่ว่าขับบ่เป็นดอก <laughs> เดี๋ยวมันสิอยากได้สีเขียวอีกยากอีกนะครับผม <laughs> เอาเอาขับแต่สีส้มนี่แหละครับผม <laughs> มันสิอยากได้สีเขียวของเพิ่นอีกยากอีกนะครับ โอ้ยมานิ่มๆเลยพี่น้อง เสียงนิ่มๆครับ แต่ว่าแฮงเป็นตาหน่ายพี่น้อง โอ้ โอ้ โอ้เขียวครับเขียวคันเนี่ย ได้การครับได้การ พี่น้องว่าจังไดครับ ให้พี่น้องตัดสินซอยนะครับโอ้แฮงดีบ่ครับรุ่น เป็นตาใช้บ่ครับผู้ที่ใช้แล้วนะครับผม โอ้ได้การได้การอยู่นะครับผม หาเบิ่งยากนะครับรุ่นนี้แถวบ้านผม สีเขียวนี่แทบจะบ่มีเลยนะครับ โอ้แฮงแฮงครับ อ่ะพี่น้องครับไว้พบพ้อกันคลิปหน้านะครับผม คลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ